สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพามาเดินมาเที่ยวมาชมในวัดนะครับ ที่นี่วัดโพธิ์ วันนี้เราพามาเที่ยวตอนกลางวันนะครับ วันนี้เรามาเที่ยวตอนกลางวัน วันนี้เรามาเที่ยวตอนกลางวันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับไม่มีสีแสงเหมือนกับกลางคืนนะครับ ไปชมกันเลยครับ อันนี้แหละครับ เพื่อน นี่ ภาพตอนกลางวันกับตอนกลางคืนก็จะ แปลกแหวกตาไปนิดนึงนะครับ จะไม่มีแสงมีสีอะไรให้เราเห็นนะครับ จะไม่มีแสงมีสีอะไรให้เราเห็นนะครับ ก็จะเห็นธรรมชาติล้วนๆนะครับ ธรรมชาติล้วนๆ นะครับ นี่นะครับ จะพาเดินไปหลายๆมุมเลยที่ คนก็เยอะเดินหลบจะหาที่สวยๆบางคนถ่ายรูปนานมาก ไม่ยอมออกจากที่ให้เราถ่ายนะครับ เราก็จะหลบไปเลี่ยง ให้เห็น
तो वो देखिए ना एक और।
นะครับ ยกกล้องสูงกล้องต่ำเอา นะครับ พาเดินไปชมนะครับ เดี๋ยวก็จะพาเดินเข้าไปข้างใน นี่นะครับ อยู่ในวัดนะครับเขามีอะไรให้ชม เป็นกรงแมวนะครับกรงแมวแล้วก็มีที่ให้แมว ฉี่แมวเยี่ยวนะครับ แล้วก็จะมีแมวนอนเฝ้ากรงตัวเอง ครับ มีนอน มีการนอนเฝ้ากรงด้วย นี่นะครับ พาเดินรอบๆสักรอบหนึ่ง ว่าจะเป็นยังไง สวยๆงามนะครับเพื่อน ท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ครับผมประเสริฐ พาเที่ยว channel นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ถ่ายภาพสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ พยายามที่จะถ่ายในมุมที่สวยและดีที่สุดให้ชม นะครับ ถ้ายามค่ำคืนจะสวยกว่านี้นะ นี่ตอนกลางวัน นะครับ นะครับเดี๋ยวพาเดินไปแล้วครับ ไปอีกมุมนะครับ เป็นยังไงครับสวยงามไหมครับ ที่นี่คือวัดโพธิ์ นะครับวัดโพธิ์ นี่นะครับสวยๆงาม ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามนะครับขอบคุณครับที่เข้ามาชมนะครับผมประเสริฐ พาเที่ยว channel วันนี้พามาเดินพาเที่ยว วัดโพธิ์ นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับ จะได้ติดตามคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับครับขอบคุณครับที่เข้ามาชมนะครับผมประเสริฐ พาเที่ยว channel นะครับขอบคุณมากครับ